ความรับผิดชอบ คือเราไม่ต้องไปจี้ไปอะไรเขามากค่ะ เขามีความมุ่งมั่นของเขาอยู่แล้ว เวลาที่เขาจะทำอะไรเนี่ย เขาก็จะตั้งใจทำมันเพื่อให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาตั้งใจไว้อะค่ะ
เวลาคุณแม่เอาโจทย์มาให้ทำไม่ว่าจะสวช สสวทเขาก็ทำได้เยอะขึ้นนะคะจากที่เมื่อก่อนเขาไม่ชอบคณิตแต่พอได้เรียนกับครูน้ำเขา happy เขาเรียนได้ค่ะเขาทำคะแนนได้ดีขึ้นนะคะ
แม่คิดว่าหลักสูตรมันดีอยู่แล้ว คุณครูก็สอนเก่งมากๆ เขาก็มีทริคของเขาที่ดีมาก ก็อยู่ที่ว่าพ่อแม่จะเปิดโอกาสให้เด็กได้มีโอกาสที่จะเรียนหรือเปล่า ต้องเรียนออนไลน์ตรงนี้เพิ่มเติมเพื่อที่ว่ามันจะได้เข้าใจมากขึ้น หลังจากที่เรียนจากในห้องเรียนเป็นการตอกย้ำให้เข้าใจ
น้องมีการพัฒนาที่ดีขึ้นสามารถทำโจทย์ยากๆได้ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จอะค่ะ
พอมาได้เรียนได้ทบทวนของคอร์สของครูน้ำครูวันเนี่ยเปิดฟังเมื่อไหร่ก็ได้กลับมาทบทวนกลับเมื่อไหร่ก็ได้ก็คือเขามีความแม่นยำมากขึ้นค่ะแล้วก็ตรงไหนที่ตามไม่ทันก็กลับมารีวิวได้อีกหลายๆครั้ง
การเตรียมพร้อม เขามั่นใจ เขาผ่านการเรียนรู้การทำโจทย์ พอเขามั่นใจ เขาก็จะสามารถทำข้อสอบได้ มั่นใจด้วย มีความรู้ด้วย อันนี้ก็คิดว่าโจทย์ก็เป็นสิ่งสำคัญมาก
ทำโจทย์ได้เยอะหลายแนวขึ้นทำได้เร็วขึ้นคือพอเราได้ฝึกการทำโจทย์เยอะๆพอเห็นโจทย์บางทีก็ไม่ต้องใช้เวลานานในการคิดเขาก็สามารถทำได้แล้วครูน้ำมีสูตรลัดให้เยอะด้วยค่ะ
เขาก็สามารถทำโจทย์ที่ยากขึ้นได้นะ เพราะปกติเขาจะไม่ได้เรียนพิเศษเลย ตอนแรกเขาเข้าไปเรียนเขาก็จะบอกบางข้อเนี่ยยาก แต่พอฟังคุณครูอธิบายอย่างเงี้ยเข้าใจง่าย พอเข้าใจแล้วมันก็คือง่าย
ก่อนจะไปสอบน้องคะแนนอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าพอวันที่สอบเข้าอ่ะ result ของตัววิทยาศาสตร์คือดีโดดเด่นเลยอะค่ะน้องได้80เต็ม100ก็คือแม่ก็แบบโอ้โหปลื้มปริ่ม
พอน้องดูเนื้อหาจบแล้วก็ให้น้องทำซ้ำว่าเนี่ยนะของคุณครูเขามีวิธีคิดแบบนี้เจอโจทย์แบบนี้น้องพลิกแพลงได้ไหม
ไม่มีเด็กคนไหนที่จะมานั่งเรียนออนไลน์เองโดยที่เราไม่ได้บอกหรือว่าเอาใจใส่ พอหลังจากเลิกเรียนมาหลังจากน้องทานข้าวเย็นเสร็จก็ให้น้อง relax สักประมาณทุ่มเนี้ยค่ะ แล้วก็ให้น้องเรียนหลักสูตร warm up ประมาณ1ชั่วโมง เสร็จประมาณ2ทุ่ม แต่ก็ให้เรียนทุกๆวัน ในขณะที่เรียนอยู่เนี่ยก็จะให้คุณพ่อเฝ้าน้องอยู่ใกล้ๆ
ที่ผ่านมาทางโรงเรียนก็จะมีติวเช้าแล้วก็ติวช่วงเย็นให้ด้วยอยู่แล้วน้องก็เลยจะว่างนัดกันเป็นช่วง1 ทุ่มทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะก็คือจะให้น้องมาเริ่มเรียนซึ่งน้องก็อาจจะสามารถ take ได้แค่วันละ1 session อะไรเงี้ยค่ะประมาณ1ชั่วโมงถึง1ไม่เกิน1ชั่วโมงครึ่งต่อวันพอมาได้เรียนได้ทบทวนของคอร์สของครูน้ำครูวันเนี่ยเปิดฟังเมื่อไหร่ก็ได้กลับมาทบทวนกลับเมื่อไหร่ก็ได้ก็คือเขามีความแม่นยำมากขึ้นค่ะแล้วก็ตรงไหนที่ตามไม่ทันก็กลับมารีวิวได้อีกหลายๆครั้ง
ช่วงเรียนออนไลน์ก็จะให้น้องวิทย์1บท1ตอนช่วงเช้าและช่วงเย็นก็จะเป็น คณิตศาสตร์ คือวันให้กันทั้งสองอย่างเลยให้เริ่มทำโจทย์ทำซ้ำๆเรื่อยๆ แล้วก็หาหนังสือที่เป็นโจทย์ที่เป็นหนังสือข้อสอบที่ประมาณเดียวกันให้น้องทำซ้ำว่าเนี่ยนะของคุณครูเขามีวิธีคิดแบบนี้ เจอโจทย์แบบนี้น้องพลิกแพลงได้ไหม
เขาจะดูชั่วโมงการเรียนว่ามีกี่ชั่วโมงกลับจากโรงเรียนของเขาเนี่ยเขาจะว่างตอนไหนบ้างเขาก็ดูเวลาของแต่ละวันคอร์สมันใช้ระยะเวลาเท่านี้จะทันไหมเขาก็กะว่าวันนี้เขาต้องเรียนกี่ชั่วโมงตอนที่ไปสอบห้อง gifted นะคะดูไปรอบเดียวถ้าถามส่วนตัวแม่แม่ถือว่ามันน้อยไปแล้วหลังจากนั้นไปสอบห้องปกติเนี่ยก็ให้ดูซ้ำอีกหนึ่งรอบน้องก็บอกว่าดีขึ้นเพราะได้ดูอีกหนึ่งรอบเราดูรอบแรกอย่างเงี้ยเหมือนเราไม่เคยเจอโจทย์อย่างนี้มาก่อนเลยพอเข้าไปเรียนเงี้ยโอเคคุณครูสอนเราทำได้แต่เวลาเราไปเจอแบบข้อสอบที่แบบมันจะไม่เหมือนอย่างเงี้ยเลยอ่ะเขาก็จะเกิดการแบบเอาไปดัดแปลงได้
ก็คุยกันด้วยเหตุผลนะคะว่าเขาต้องการอนาคตแบบไหน คือเขาตั้งใจจะเรียนโรงเรียนจุฬาภรณ์นะคะ ซึ่งมันค่อนข้างจะยาก ให้เขาเลือกเองคิดเองว่าถ้าลูกตั้งใจลูกก็จะทำได้ โดยพื้นฐานแล้วคุณแม่มองว่าเด็กมันจะต่างกันก็ตรงพรแสวงของแต่ละคน ถ้าลูกอยากที่จะเรียนเก่ง ลูกก็ต้องตั้งใจ มีโอกาสที่เหมือนมีคอร์สอะไรมา ก็ลูกก็ต้องลองเรียนดู
ขอบคุณครูน้ำครูวันมากนะคะ ที่สอนน้องปิงปิงน้องดีใจค่ะ แล้วก็น้องบอกว่าเรียนง่ายเข้าใจง่าย และนำไปใช้ก็ง่ายด้วยค่ะ
ครูน้ำครูวันน่ารักมีส่วนช่วยน้องให้มีวันนี้
ขอบคุณครูน้ำครูวันค่ะที่ทำคอร์สดีๆแบบนี้มาให้ทุกๆคนได้เรียนกันค่ะ
คือนอกเหนือจากที่เราจะได้ในหลักสูตรแล้วอะเรายังรู้สึกว่าเขาเหมือนครูที่เราสามารถปรึกษาได้ตลอดขอบคุณคุณครูด้วยค่ะ
รู้สึกแบบว่ามันได้รับความใส่ใจรู้สึกว่าคุณครูเขาทุ่มเทนะเขาอยากเห็นผลสัมฤทธิ์ของเด็กจริงๆอะมีติวก่อน Pre-test มีนู่นนี่นั่นให้ยาวเหยียดเลยรู้ว่าคุณครูต้องใช้เวลาแล้วก็ทุ่มเทมากๆกับการทำ Live Session ตรงนี้ให้อะค่ะขอบคุณจริงๆ
ยิ่งเริ่มไวยิ่งได้เปรียบ
ลุยไปด้วยกัน
กับครูน้ำ
ครูวัน
Together